หมอยาเพราะรักท่านอ๋องไร้ใจ ตอนที่ 34 การผ่าตัดระบายของเหลว หลีโม่ไม่อาจเชื่อในสิ่งที่ตนเองได้ยิน นางเบิกตากว้างจ้องมองอ๋องเหลียง นี่เขาวิงวอนเพื่อนาง แต่เป็นไปได้อย่างไรเล่า อ๋องเหลียงเป็นคนอย่างไรกัน ข่าวลือด้านนอก เขาเป็นคนเย่อหยิ่งและเห็นแก่ตัว ไม่สนใจความเป็นตายของบุคคลทั่วไป ขอเพียงคนของตนเองเบิกบาน โดยเฉพาะกับผู้หญิง สนมน้อยใหญ่ในจวนของเขา ส่วนใหญ่เข้าไปอย่างสง่า ออกมาอย่างตาขวาง ความตื่นตระหนกของนาง ซือถูเย่มองเห็นแล้วเรียวปากก็ผุดรอยยิ้มเสียดสีเย็นชาขึ้นมา ฮองเฮาร้องไห้ฟุบลงบนแท่นบรรทม เสียงร่ำไห้ของพระนางโทมนัสเคลือบแฝงความสิ้นหวังอย่างแรงกล้า หลีโม่นึกถึงตอนที่เข้าวังพบนางเป็นครั้งแรก นางนั่งประทับอยู่ในฐานตรงกลาง สง่าศักดิ์เลอค่าไม่ธรรมดา ทำให้ผู้คนรู้สึกไม่กล้าหือ แต่ว่านางในบัดนี้เป็นเพียงมารดาผู้น่าสงสารที่กำลังจะสูญเสียบุตรชายไป ภายใต้หล้ามีเพียงบทบาทเดียวเท่านั้นที่เหมือนกันนั่นก็คือมารดา ภายใต้การบอกแนะของซือถูเย่ หยางมามาพยุงฮองเฮาเข้าไปพักผ่อนในตำหนัก คนของแผนกหมอหลวงลาไปครึ่งหนึ่ง ผลัดเวรกัน แต่ว่าหยวนพ่านยังคงเฝ้าอยู่ตำแหน่งเดิม เซี่ยวหลีโม่ มานี่ ซือถูเย่พลันเปล่งเสียงตะโกนขึ้น หลีโม่เงยหน้าขึ้น มองเข้าไปในดวงตาเงียบขรึมสนิทของเขา หลีโม่ยันกายขึ้น เดินมายังเบื้องหน้าของซือถูเย่ ท่านอ๋อง มีบัญชาอันใด ซือถูเย่เหลือบตาขึ้น ก่อนกล่าว ตอนนี้ฝังเข็มได้หรือยัง หลีโม่นิ่งงัน ฝังเข็ม เจ้าบอกว่า การฝังเข็มคลายเลือด ช่วยบรรเทาอาการไม่สบายของเขาได้ ซือถูเย่กล่าวแผ่วเบา ท่าทีหลีโม่ปรีติ ท่านอ๋องอนุญาต ตอนนี้เป็นต้นไป ทำการรักษาใดๆเจ้าเป็นหัวหน้าก็พอ หมอหลวงจนถึงยวนพ่าน จะต้องให้ความร่วมมือกับเจ้าอย่างเต็มที่ ตอนที่เอ่ยคำนั้น มองสำรวจใบหน้าของยวนพ่านอย่างเย็นเยียบ ในทรวงของยวนพ่านกระตุกวูบ ก้มหน้างุดไม่กล้ามองเขา หลีโม่ปรนลมหายใจเฮือกหนึ่ง แม้นว่าเป็นเช่นนี้ก็ไม่ได้มีสิ่งกีดขวางมากมายขนาดนั้น นางไม่ต้องตะเกียกตะกายเลยสักนิด อย่างมากก็แค่ตาย หลีโม่ในตอนนี้ ได้ลืมเลือนเรื่องราวนอกวังไปหมดสิ้นเรียบร้อยแล้ว ลืมเลือนความตั้งใจแรกที่นางเข้าวังมารักษาอ๋องเหลียง นางแค่อยากให้ตัวเองมีชีวิตต่อไปอย่างได้ดิบได้ดี ทว่าปัจจุบันนี้นางเปลี่ยนกลับไปเป็นหมอผู้เชี่ยวชาญสมัยใหม่คนนั้นแล้ว สิ่งที่นางต้องทำคือสละทุกอย่างเพื่อให้คนไข้ของนางมีชีวิตอยู่ต่อไป นางหมุนกายมองทางยวนพ่านพลางกล่าว ใต้เท้า ข้าจะฝังเข็ม หวังว่าท่านจะช่วยเหลือข้า ยวนพ่านท่าทีมืดเทา ก่อนกล่าว ขอคุณหนูโปรดบัญชา หลีโม่หยิบกล่องเข็มออกมา และพูด มีสิ่งแปลกปลอมอยู่ในปอด ข้าจะเอาสิ่งแปลกปลอมออกมาก่อน ให้การหายใจของรัชทายาทอ๋องเหลียงราบรื่นขึ้น ขอรับ ยวนพ่านช้อยตาขึ้น และกลอกวนลง เอาสิ่งแปลกปลอมออก แม้นง่ายดายเพียงนั้น ท่านอ๋องก็คงไม่อันตรายขนาดนี้ เซี่ยวหลีโม่หนอ ความบ้าบิ่นไร้รู้ของเจ้า จะทำร้ายเจ้าเองในท้ายที่สุด หลีโม่เพิ่งจะเรียนแพทย์จบออกมา ตอนที่ยังไม่ทันได้เข้าร่วมกลุ่มงานลับเฉพาะ เคยได้เป็นหมออาสาชายแดนเป็นระยะเวลานาน1 ปี เหตุผลที่นางไปเป็นหมออาสาชายแดน ก็เพราะรู้ว่านั่นเป็นสถานที่การแพทย์ด้อยพัฒนา ชีวิตคนด้อยค่าอย่างมากคลอดบุตรหนึ่งคน หรือเป็นไส้ติ่งอักเสบล้วนก็ฆ่าชีวิตคนได้ บางครั้ง ติดเชื้อไข้สูง ก็สามารถทำให้คนตายจากไปต่อหน้าต่อตา ตอนนี้นางเพียงต้องท่าว่าตนเองกลับไปเป็นหมออาสาชายแดน ในมือยังไม่ได้มียามากมายให้ได้ใช้นัก สิ่งเดียวที่สามารถพึ่งพาได้ ก็คือทักษะการฝังเข็มและแพทย์แผนจีน ก่อนจะฝังเข็ม นางมายังห้องยาก่อน รับยาจีนจากห้องจ่ายยา ล้วนเป็นยาจีนที่ต้านการอักเสบและด้านแบคทีเรียเป็นหลัก นางยังเปลี่ยนนิสัยการดื่มยาจีนวันละครั้งสองครั้ง เพิ่มจำนวนครั้งเป็นครั้งต่อวันร่วมกับการฝังเข็มระบายของเหลวของนาง ยวนพ่านมองห้องยา ทอดถอนหายใจเบาๆ คุณหนูใหญ่คิดว่าห้องห้องนี้ได้การหรือ ห้องห้องนี้ล้วนไม่ได้มุ่งเป้าต่อโรคลมชัก หรือแม้กระทั่งไม่ใช่ยาที่สำหรับปอดเลย ใช่แล้ว หลีโม่ไม่ได้อธิบายมากความ ทำตามในสิ่งที่ข้าบอก เร็วเข้า ยวนพ่านไม่มีทางเลือก มองยังซือถูเย่ หน้าของซือถูเย่ไร้การแสดงออก มองข้าทำอันใด ข้าไม่ใช่หมอ ไปเสียสิ ยวนพ่านทำได้เพียงกล่าว ขอรับ เขาส่งใบส่งยาแก่เด็กๆให้พวกเขาลงไปต้มกรอกบาขึ้นมา หลีโม่ลงมือด้วยตนเอง เปิดเสื้อผ้าของอ๋องเหลียงก่อนกล่าวกับอ๋องเหลียงเสียงแผ่ว ท่านอ๋อง ข้าจะประคองท่านพลิกกาย ข้าจะฟังแผ่นหลังของท่าน อ๋องเหลียงพยักหน้า ไม่เอ่ยคำ สีหน้าม่วงคล้ำอย่างหนัก เขาหายใจติดติดขัดขัดเรียบร้อยแล้ว หมอหลวงและคนที่เฝ้าปรนนิบัติอยู่มองเห็นหลีโม่แนบหูเข้าที่แผ่นหลังแกร่งของอ๋องเหลียง ฉากนี้ไม่อาจมองได้ คนจำนวนมากต่างก็เบี่ยงหน้าออก ไอเรือแตงลามไปถึงกกหู นี่ช่างน่าไม่อายเสียจริง มีการรักษาโรคเช่นนี้ที่ไหนกันเล่า ใช้หูฟัง ไม่รู้เครื่องมือฟังแพทย์ แต่ถึงแม้ว่าฟังอย่างนี้ ก็สามารถได้ยินเสียงซ้อนของปอดได้ ท่าทางของหลีโม่เคร่งขรึมขึ้นหลายขณะ เวลานี้ไท่จือก็หวนกลับมา เห็นฉากสถานการณ์เช่นนี้ ก็กล่าวกับซือถูเย่ ท่านอาหนอ คู่หมั้นผู้นี้ของท่านช่างผิดแผกเสียจริง ซือถูเย่ไม่อยากต่อคำกับเขาจริงๆ เบี่ยงหน้าออกมองเพียงอ๋องเหลียง สีหน้าเคร่งขรึม ไท่จื่อเองไม่ได้รู้สึกว่าตนเองถูกเมิน จึงกล่าวต่อ ข้ายังหวังเสียจริง ว่าเซี่ยวหลีโม่จะรักษาเสด็จพี่ให้หายดี ข้าชักอยากเห็นท่านอาแต่งภรรยาคนนี้กลับไป จนอดใจรอไม่ไหวเสียแล้ว ไม่มีใครตอบสนอง เขากลับนั่งลงบนเก้าอี้ มือสองข้างชิดกันอยู่พนักพิง ศีรษะหนุนบนฝ่ามือ ใช้สายตาสบประมาทมองยังหลีโม่ หลีโม่ฝังเข็มเข้าไปบริเวณเยื่อหุ้มหัวใจ ก่อนเริ่มต้นฝังเข็ม กล่องเข็มมีเข็มยาว12แท่ง ฝังลงไปทั้งหมด มีรูปร่างเป็นแถวยาวเรียงกัน จากนั้นนางหันหน้าไปกล่าวกับยวนพ่าน ใต้เท้าแผนกหมอหลวงมีว่านชิงเฮาหรือไม่ มี ชิงเฮาฉี ล้วนเป็นของชั้นดี รบกวนท่านส่งคนไปรับมาด้วย และฝนให้เป็นผงยิ่งละเอียดยิ่งดี ฝนให้เป็นผง ไฉนต้องทำเช่นนี้ ยวนพ่านไม่เข้าใจ ว่านชิงเฮา เพียงแต่ใช้ในการถ่ายพยาธิ ส่วนใหญ่จะใช้เผา การบดเป็นผงเช่นนี้ มีประโยชน์อันใดเล่า ฝังเข็ม เข็มเป็นเพียงหนึ่งในขั้นตอนเท่านั้น ยังต้องใช้การฝังอีก หลีโม่อธิบายอย่างเรียบง่าย ฝัง การฝังอันที่จริงผลลัพธ์ไม่มากนัก ยวนพ่านอดเอ่ยถึงสิ่งที่เขารู้ไม่ได้ ประเด็นหลักคือไม่อยากให้หลีโม่ทรมานมากเกินไป ผลจะมากหรือไม่ อีกประเดี๋ยวก็รู้ ยวนพ่านเห็นนางดื้อรั้นเช่นนี้ จึงทำได้เพียงต้องหันหน้าไปสั่งให้คนรับมา หลังจากที่ฝังเข็มลงตรงจุดปอดแล้ว หลีโม่ก็ฝังลงตรงกลางทรวงอก การลงเข็มครั้งนี้ ฝังลงอย่างลึกมาก การเลือกจุดฝังนั้นสมเดาเป็นอย่างยิ่ง นิ้วทั้งสองแตะลง ปลายเข็มก็เสียบเข้าไปอย่างมั่นคง การฝังเข็มลงบนกลางทรวงอก ทำให้อ๋องเหลียงมุ่นหัวคิ้ว สูดลมหายใจเข้าลึกๆแทบจะโกยลมไม่เข้า ยวนพ่านกล่าวลนลาน ไม่ได้ จุดฝังเข็มผิดแล้ว หลีโม่ไม่สนใจเขา ฝังเข็มลงไปเป็นแนว หลังจากรวบรวมเข็มแล้ว หลีโม่ก็ให้ยวนพ่านช่วยพยุงอ๋องเหลียงขึ้น และลงเข็มบนท้ายทอย หมอหลวงเห็นสถานการณ์ ก็ส่ายหน้าอย่างอดไม่ได้ การฝังเข็มบนท้ายทอยจะต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากเชียว หากมีข้อผิดพลาดประการใด คนผู้นี้ก็ลุกไม่ขึ้นอีกเลย หลังจากที่ทำทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้ว หลีโม่ก็หยิบเข็มแท่งที่ยาวที่สุดออกมา บีบเอาไว้เบาๆ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ ซือถูเย่ลุกขึ้นมา นึกถามว่านางจะทำอันใด แต่นึกขึ้นได้ว่าเคยพูดก่อนหน้านี้ นางจะตัดสินใจทำสิ่งใดล้วนได้ทั้งนั้น คำที่จ่ออยู่ที่ปาก ก็กลืนกลับลงไป ทำเพียงมองหลีโม่ด้วยท่าทีตึงเครียด หลีโม่เงยหน้าขึ้น เลียเรียวปากเล็กน้อย ก่อนจะอธิบาย เข็มนี้จะระบายของเหลว เอาของเหลวสะสมที่อยู่ในปอดของรัชทายาทดูดออกมา ซือถูเย่พยักหน้า อืม อันที่จริงหลีโม่ตึงเครียด เนื่องจากนี่เป็นเพียงเข็มแท่งเดียว มิใช่สายสวนระบาย แต่ใช้เข็มระบายของเหลวสะสมในปอดไหลออก จำเป็นต้องมีความช่วยเหลือจากกำไลสะกดจิต แต่ว่าแรงสูบนั้นจะต้องควบคุมเป็นอย่างดี หนักเกินไปจะทำร้ายหัวใจ เบาเกินไปก็ระบายออกมาไม่ได้ ตอนที่ 35สถานการณ์เริ่มดีขึ้น ความลุ่มลึกของหลีโม่ทำให้หมอหลวงที่อยู่ในสถานการณ์เองต่างก็ตึงเครียดขึ้นมา เมื่อครู่เห็นนางฝังเข็ม ล้วนชะงักลมหายใจ ถึงแม้ไม่เชื่อว่านางเป็นลูกหลานของชูเซี่ย แต่ทักษะการลงเข็มของนางล้วนดีกว่าพวกเขาแต่ละคนใดๆทั้งสิ้น ซือถูเย่เดินเข้ามา ยื่นมือไปบีบหัวไหล่ของนางพลางเอ่ย ทำไปเถิด เกิดเรื่องอันใดขึ้น มีข้าเป็นคนรับ ในทรวงอกของหลีมีความเครียดชะงักเล็กน้อย นางรู้ว่าอ๋องซื่อเจิ้งสามารถพูดประโยคนี้ออกมาได้ ก็มีความเชื่อมั่นและสนับสนุนนางเต็มกำลังเรียบร้อยแล้ว หากว่าวันนี้ไม่มีเขาหนุนอยู่ เกรงว่าตนเองจะถูกขับไล่ออกจากวัง หรือไม่ก็ส่งไปที่ห้องสอบสวนตั้งนานแล้ว นางหายใจลึกๆเฮือกหนึ่ง บีบเข็มแท่งยาว และเลือกจุดฝังเบาๆ อันที่จริงทักษะแม่นยำในการเลือกจุดนั้นนางมี ทั้งยังคุ้นชินนัก แต่ว่าเพื่อความแน่ใจไร้ข้อผิดพลาด นางยังต้องเลือกอีกหน่อย มีความเจ็บปวดอยู่บ้าง รัชทายาทโปรดอดกลั้น หลีโม่เอ่ยขับเสียงแผ่ว อ๋องเหลียงหายใจรวยรินแล้ว จำต้องใช้เรี่ยวแรงอย่างมากจึงสามารถสูดลมหายใจเข้าได้ ดวงตาค่อนข้างแข็งทื่อ หากตั้งใจมอง ก็จะเห็นว่ารูม่านตาขยายใหญ่ขึ้นเล็กน้อย หลีโม่รู้ว่าออกซิเจนในอากาศไม่เพียงพอสำหรับเขา หากปราศจากออกซิเจน อาการหายใจของเขาก็ไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ หากนับจากตรงนี้ก็ค่อนข้างดีแล้ว มิฉะนั้นเขาเองก็ไม่อาจแข็งขืนได้นานขนาดนี้ อ๋องเหลียงไร้หนทางปั้นคำเปล่งออกมา สูดลมหายใจเฮือกใหญ่ แต่ว่าหายใจเข้าไปยังไม่มาก ความสามารถของปอดได้รับการทำร้ายเรียบร้อยแล้ว เขามองหลีโม่ มอบแววตาให้กำลังใจแก่นาง เข็มยาวฝังลงไป หลีโม่ขยับกำไลสะกดจิต หมุนรอบสี่ทิศของเข็ม หมุนวนอย่างไม่หยุดหย่อน เริ่มจะปล่อยพลังงาน เริ่มอ่อนนุ่มลง แต่ว่าอย่างค่อยเป็นค่อยไป ความรู้สึกของไฟฟ้าสถิตเพิ่มทวี แม้แต่ตัวนางเองยังสัมผัสได้ จุดฝังเข็มเริ่มบวมขึ้นมา หลีโม่ให้ซือถูเย่เข้ามาช่วย บีบรอบทั้งสี่ด้านของจุดฝังเข็ม นิ้วมือของซือถูเย่กดลง ปลายนิ้วมีความรู้สึกถึงความด้านชา เขามองหลีโม่แวะหนึ่ง แต่ไม่ส่งเสียง หลีโม่สูดหายใจลึก กล่าวกับซือถูเย่ ท่านอ๋อง ข้าจะถอนเข็มแล้ว ขณะเดียวกันที่ข้าถอนเข็ม ท่านใช้แรงบีบรอบด้าน มีแรงเท่าไรใช้ให้หมด กำไลสะกดจิตได้นำเอาของเหลวสะสมภายในปอดกองรวมกับยังใต้เข็มแล้ว ขอเพียงถอนเข็มขึ้น ใช้แรงกดบีบ ของเหลวสะสมก็จะพุ่งกระเซ็นออกมา ได้ ซือถูเย่พยักหน้า กำลังภายในได้หรือไม่ หลีโม่พยักหน้า ได้ ดีที่สุดคือใช้กำลังภายใน เริ่มเลยเถิด ซือถูเย่กล่าว ไท่จื่อจ้องอยู่ด้านข้าง ก็เสมือนว่าชมอุปรากรจีนขบขัน ท่าทางเหยียดหยามเต็มทน หมอหลวงเองก็เฝ้าอยู่โดยรอบ ยวนพ่านยืนตรงอยู่หลังกายของหลีโม่ จ้องมองอย่างแน่นิ่ง เขาไม่รู้เลยจริงๆว่าหลีโม่กว้านขายยาอะไร สองนิ้วของหลีโม่บีบเข็ม ก่อนกล่าว ดึง เข็มถูกดึงด้วยความรวดเร็ว ซือถูเย่ทำตามคำสั่งของนาง ใช้กำลังกายในบีบกด เห็นเพียงแต่ฟองสองอันของนางอันผุดออกมาจากปากเข็มอันเล็กๆ หลีโม่ผลักแรงดันบริเวณสี่ทิศปากเข็ม โดยใช้ความเร็วจากกำไลสะกดจิตอีกครั้ง ฟองผุดออกมาอย่างต่อเนื่อง ติดต่อกันห้าหกอัน จากนั้นก็ปราศจากการเคลื่อนไหวแล้ว หยุดได้ หลีโม่ดึงมือของซือถูเย่ขึ้น จากนั้นก็ฝังเข็มเข้าที่กลางทรวงอกอีกครั้งด้วยความว่องไว และฝังเข็มจากเยื่อหุ้มหัวใจแปดแท่งอีกครั้ง แช่มช้า เห็นเพียงว่าการหายใจของอ๋องเหลียงไม่ได้เร็วนัก เริ่มจะผ่อนคลายและมีสัญญาณเล็กน้อย เข็มที่เยื่อหุ้มหัวใจนั้นเสียบอยู่นานมาก แทบจะราวๆครึ่งชั่วยาม จากนั้นหลีโม่ก็ดึงเข็มขึ้น มุมปากของอ๋องเหลียงค่อยๆมีเลือดไหลออกมา สวรรค์ รัชทายาทกระอักเลือดแล้ว หมอหลวงท่านหนึ่งร้องอย่างตกใจออกมา หลีโม่ดึงเข็มขึ้นมาเก็บ รนลมหายใจหนึ่งเฮือกกล่าวกับซือถูเย่ ท่านอ๋อง ผ่อนคลายลงแล้วชั่วคราว แต่ว่าการระบายยังไม่ถึงที่สุด วันพรุ่งวันมะรืนยังต้องทำต่อไป เช่นนั้น เขาพ้นระยะอันตรายแล้ว ซือถูเย่เอ่ยถาม หลีโม่ส่ายหน้า ไม่ จะต้องควบคุมปอดบวมเอาไว้อย่างถึงที่สุด จึงจะถือว่าพ้นขีดอันตราย ยวนพ่านเอ่ยถามอย่างไม่เข้าใจ คุณหนูใหญ่เซี่ยว ข้าไม่ใคร่เข้าใจนัก เหตุใดท่านจึงฝังเข็มบริเวณเยื่อหุ้มหัวใจ ทั้งก่อนและหลังตั้งสองครั้ง หลีโม่กล่าวด้วยรอยยิ้มบาง ใต้เท้า ครั้งแรกนั้นปิดผนึก คือการผนึกโลหิตส่วนใหญ่เอาไว้ เช่นนั้นตอนที่ข้าทำการระบาย จึงไม่อาจมีเลือดไหลปนออกมา ส่วนครั้งที่สองคือกรีดจุด ก็คือการปลดปล่อย หลังจากโลหิตก่อนหน้าที่ถูกปิดเอาไว้ปลดปล่อยออกมา จะท่วมปนเข้าไปเพิ่มในความจุปอด ส่งเสริมการไหลเวียนโลหิตเพื่อนำออกซิเจนเข้าสู่ร่างกาย ใช้วิธีการนี้ออกซิเจนจะถูกส่งผ่านจุดฝังเข็มเข้าสู่ปอดของอ๋องเหลียง ผลลัพธ์ยังต้องเฝ้ารอการสูดออกซิเจน หลังจากนี้ในอีก 12 ชั่วยาม เขาก็จะสามารถดีขึ้น ยวนพ่านไม่ใคร่จะเชื่อนัก ก็หมายความว่าสถานการณ์ของรัชทายาทดีมากแล้ว หลีโม่กล่าว ยวนพ่านสามารถมาวัดชีพจรด้านหน้า ยวนพ่านเคร่งขรึมอยู่เล็กน้อย ในใจยังคงไม่ค่อยจะเชื่อ ถึงแม้เห็นว่าสถานการณ์ของรัชทายาทองค์เหลียงดูเหมือนว่าเริ่มจะดีขึ้นแล้ว แต่ยังมีความเป็นไปได้สูงว่าอาจย้อนกลับไปเป็นแบบเดิม เขาก้าวไปด้านหน้าเพื่อวัดชีพจรแก่อ๋องเหลียง และพบว่าชีพจรของอ๋องเหลียงเต้นอย่างแข็งแกร่งกว่าเดิมมาก ไม่ได้เหนื่อยอีกต่อไป เขาส่ายหน้าพลางอุทานกล่าว ช่างมหัศจรรย์เกินไปแล้ว หลีโม่ได้ยินประโยคนี้ ในอกกลับไม่ได้เบิกบานใจแต่มีแววเศร้าโศกนิดๆ อันที่จริงหากเป็นยุคปัจจุบันอาการป่วยประเภทนี้ไม่ร้ายแรงมาก รักษาไม่กี่วันก็หายดีแล้ว ทว่าอยู่ที่นี่ แม้แต่หมอหลวงก็ยังทำอะไรไม่ถูก การแพทย์ในยุคนี้ มีความล้าหลังมากเท่าใดกันแน่ ในประวัติศาสตร์ที่นางรับรู้ทั้งหมดนั้น แพทย์แผนจีนเคยมีช่วงเวลารุ่งเรือง ก็มีหมอเลื่องชื่อมากมายปรากฏ แน่นอนแล้ว หมอที่มีชื่อเสียงเป็นเพียงจำนวนน้อย ส่วนใหญ่ทักษะทางการแพทย์ไม่โดดเด่น ขาดการสื่อสารและสืบทอด วิธีการต่างๆ นานาล้วนถูกทอดทิ้ง ท่ามกลางการผลัดเปลี่ยนช่วงเวลา ขณะนี้หลีโม่นึกขึ้นได้ หากว่านางสามารถมีชีวิตอยู่รอดต่อไปได้ อยู่อย่างราบรื่น ทักษะการแพทย์ที่นางมี จะถ่ายทอดให้แก่คนในราชวงศ์นี้ หวังว่าพวกเขาจะสามารถนำพาแพทย์แผนจีนไปสู่ยุครุ่งเรือง อย่าได้เก็บงำไว้กับตนเอง จะกล่าวถึงการรอบราของแต่ละสำนักอะไร หมอควรทำหน้าที่ของหมอโดยแท้จริง ทันใดนั้นนางก็รู้สึกว่าตนเองคิดเช่นนี้ช่างฟุ่มเฟือยนัก ตนเองล้วนยังไม่รู้ว่าจะสามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปนานเท่าใด ดันคิดปัญหาเรื่องสืบทอดแพทย์แผนจีนเสียแล้ว หลีโม่ถูกทิ้งไว้ในวัง และอาศัยอยู่ในตำหนักยืนยาวชั่วคราว ฮองเฮาได้ยินว่าสถานการณ์ของอ๋องเหลียงเริ่มดีขึ้นแล้ว จึงกระวีกระวาดออกมา อิริยาบถของอ๋องเหลียงตื่นตัวเป็นอย่างมาก หายใจอย่างผ่อนคลายขึ้นโข สามารถกล่าวได้หลายประโยค น้ำตาของฮองเฮาร่วงรินลงมาเป็นสาย แววตาที่มองยังหลีโม่ก็อ่อนโยนขึ้นหลายขนัด นางรู้ว่าหลีโม่จะต้องพำนักอยู่ในวัง จึงตรัสสั่งกับหยางมามาด้วยองค์เอง เจ้านำข้อความไปบอกจวนรัฐที บอกว่าข้าโปรดปรานหลีโม่ จะให้นางพำนักอยู่ในวังเป็นการชั่วคราว ทั้งยังเก็บอาภรณ์สองสามตัวมาให้นางผลัดเปลี่ยน แล้วก็รับคนรับใช้นางเข้ามาด้วย อย่างไรเสียคนในวังก็ไม่คุ้นชิน หลีกเลี่ยงไม่ให้นางไม่คุ้นเคยอาจจะมีผลกระทบได้ หยางมามากล่าวด้วยรอยยิ้มบาง เจ้าค่ะ ข้าน้อยจะไปทำดังนี้ นางส่งสายตารักใคร่เอ็นดูให้แก่หลีโม่แวะหนึ่ง จากนั้นก็เดินออกไป ในใจของหลีโม่ผ่อนคลายลงอย่างมาก แต่ว่า 3 วันต่อจากนี้ยังต้องรบราฆ่าฟันอยู่ ไท่จื่อเห็นว่าอ๋องเหลียงดีขึ้น ก็จากไป ก่อนจะออกไป ยังมองหลีโม่ด้วยแววตาคุกคาม หลังจากหลีโม่ป้อนยาแก่อ๋องเหลียงแล้ว ในที่สุดก็สามารถนั่งลงพักผ่อนได้ หลังจากที่ผ่อนคลายลงมา ก็รู้สึกว่าปากแผลบนเรือนกายเริ่มเจ็บปวดขึ้น ตัวคนเองก็เริ่มมึนๆ ซือถูเย่เห็นว่าสีหน้านางซีดขาว จึงกล่าว ถือเอาสถานการณ์สงบในปัจจุบันนี้ เจ้าก็เข้าไปนอนพักก่อนสักหน่อยเถิด ตอนดึกๆ ค่อยออกมาอีก ฮองเฮารู้ว่านางต้องพิษ ฟังคำพูดของซือถูเย่ ก่อนตรัสอย่างรีบร้อน ใช่ เจ้าเข้าไปนอนพักก่อนเสีย ข้าจะสั่งให้หมอหลวงต้มซุปบัวหิมะแก่เจ้า เพื่อล้างพิษ หลีโม่กล่าวอย่างรู้คุณ ข้าน้อยขอบพระทัยพระนางฮองเฮา ฮองเฮาโบกพระหัตถ์ ไปเถิด ภายใต้การนำทางของนางกำนัล นางเข้าสู่ห้องโถงหลักของตำหนักยืนยาว ฮองเฮาเตรียมนางกำนัลสองคนให้แก่นาง เพื่อมาปรนนิบัติรับใช้นาง